ทีนี้หินที่เราเอามารวบรวมทำ masterpiece ชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้ไปตัดหินใหม่เลย แล้วเอาทุกชิ้นเนี่ยที่มันอยู่รอบตัวเรา อยู่ที่โรงงาน อยู่มุมนู้นมุมนี้ อยู่ออฟฟิศ อยู่บนโต๊ะยุ้ยหรือเป็นคอลเลกชันที่เรา happy กับมันที่มันสวย แล้วเราก็เก็บมันไว้เนี่ยมารวมกันเป็นหัวใจดวงนี้ เป็นการใช้วัตถุดิบที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่อะเพื่อมาสร้างความสวยงามที่มันพองโตในหัวใจเราได้เหมือนกัน ค่าทำแพงมาก ค่าทำไม่เท่าไหร่นะคะ ฝีมือน้องๆในทีมงานที่เขาตั้งใจทำให้เรา งานดีไซน์ของเราทีมออกแบบของเราแพงยิ่งกว่าค่ะ บางชิ้นเนี่ยที่วิเอามาประกอบกันอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ในรูปทรงนี้อยู่แล้ว เราก็จะเลือกเฉพาะส่วนที่มันสวยที่สุด แล้วเราก็เอาจริงไปนั่งประกอบเองเลยเสาร์อาทิตย์เข้ามาจัดเรียงหินเราต้องตัดตรงนี้นั้น แทบจะสเก็ตทุกอย่างด้วยมือ น้องทำแบบเพิ่มเติมแล้วก็ตัดให้เป็นรูปทรงที่ต้องการแล้วก็ประติดประต่อเข้ากัน น่าจะเป็นรักแท้ด้วยอะถ้าไม่แท้ไม่ทำแล้วไม่ใช่รักธรรมดานะ รักแบบบ้าคลั่ง บ้าคลั่งไม่พอนะยูว่าจากนี้ไปมันไม่น่ามีวันหยุดด้วยอะเพราะมันคือชีวิตของเราไปแล้วอะ